เออ
ไป
โอ้โห
เอองามเลยตัวละ
โอ้ไม่ได้หยอดงามเลย
หาเลี้ยงหมองเก่าเนาะ
โอ้หยอดนี่เด้หยอดหนึ่ง
เดี๋ยวหยอดหนึ่ง
เห็น
เห็น
หยอดงาม
โอ้หยอดอุดสัวเลย
งามงามสวยๆงาม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบกันวันที่13จ้ะพี่น้องกุมภาพันธ์68เนาะจ้ะ วันนี้เขาป่าคือเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าสิมาเลาะเบิ่งผักคนแค้นเนาะ
แม่น
มาเลาะเบิ่งผักคนแค้นนี่แหละพี่น้องสิโศกสิ
ฮะเลาะเบิ่งป่าใหม่มึงเนาะ
แม่นหาปลาใหม่เรื่อยๆค่าสวกค่าหมานนะจ้ะ ไปไปฟัน
ไปยัง โอ้ป่าบ่หลายเลย
บ่ ได้ล่ะ มีอยู่บ่
นี่ เอาเก็บหมดเลย
เอาดอกแรกแหกมาน
นี่ตัวรุ่นยอดงามๆได้เหรอรุ่นนี้
แม่คุณนะ งามเลยพี่น้อง
เห็นไหม นี่บ่เดี๋ยวผมช่วยออกจะออกหลายอยู่
มีอีกบ่
ฮะโอ้ที่แตกกลางเลย
เอามา แต่
เนาะ
แต่กลางเลย
นี่ พุ่นแตกกลางแล้ว อ๋อมันนี่ ที่โศกสิมันอยู่มาจัก เอาใส่ตา หาพวกนี้ก่อนเดี๋ยวไปพอโอ้ย แตกกลางแล้ว
งาม ยาวมันเดือมยาวแล้ว
พุ่น
แต่ว่ายังอ่อนดีอยู่เนาะ
ยังอ่อนอยู่
ไป
แต่กลางได้หลายได้แนวนี้เนาะ
แมน
มาสิมาสิ ที่เห็นอีกดิ เก็บเรื่อยๆละบาน
โอ้เรื่อยๆ
นี่ เห็นแล้วนี่ สองสาม
โอ้ น้ำน้ำน้ำ
ระวังเด้อระวังเด้อ
น้ำน้ำไหล เอากองมา
นี่ดินี่
ใส่
ตัวนี้ก้อนนี่
เอา
นี่ นี่ หุ่นตัวนึงเห็นบ่โอ้ยหัก โอ้ยยอดงามหมกงาม พี่
เอาอย่าตัวฝ่าวได้
พี่ นี่เก็บเรื่อยๆบานอุ้ยมีแต่ยอด งามๆเลยบาน
นี่บ่ทั้งปุ่น
นี่ นี่มาตามมา ตามมาตามมา
โอ้ตัวนึงสูงมีบอลตัวนึงสูงปุ่น
เออ
ปุ่นสูงปุ่นเนี่ยเนี่ยปุ่น
บ่ เออเอาอย่างถูกก่อน เนี่ย มีไหมโอ้
ไอ้อุ้ยหยอดงามแฮง
อุ้ย งามแห้งบ่
แม่น
อุ้ย
ปุ่นเก็บเอาเก็บเอา
ป่านี่พอได้เก็บอยู่เนาะ
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งนะ
เห็นอยู่
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ปานใด
เออ นี่ เนี่ย
มันใหญ่ก็พอเอาอยู่
นี่ พอเอาอยู่พอเอา
กำหนึ่งบ่
กำหนึ่งแล้วเอาจ้าใส่ตา
ของเส มาใส่ นี่พี่น้อง
หามึงยิบหามึงยิบ เอาละหยอด
10ต้นก็บ่มีดอกหนึ่งได้พี่น้อง อันมองแน่นบ่มี
ปีนี้หาอย่างแน่เลยเนาะ
พี่น้องก็สั่งมากอะ ขอโทษได้หลายจ้ะพี่น้อง บ่มี เห็นอยู่บ่ ฮะ เป็นขวัญ โอ้นี่ เออหยอมมันก็งามตัวละ
งามอยู่
นี่บ่สองหยอดนี่บ่
เห็นบ่
เออ งามอยู่
แตกงาเนาะ
แม่น
แตกงา แต่ว่าได้หลายเด้อเนี่ย
ตั้งจ้ะ ยาวเต็มที่แล้วพี่น้องจะมันก็สิแตกงาออกบัด แต่งาก็ได้หลายอยู่ แตกบ่ทันยาว มองหนึ่งก็ออก บ่หลายได้พี่น้องปลาหนึ่ง นี่หยอดหนึ่ง โอ้จะเป็นหายากแห่งเด้ เดี๋ยวสิได้ยอดหนึ่ง เออ เห็นสองสามยอด โอ้ย ยาวเต็มที่เลย นะ ถึงอันหนึ่ง โอ้ยหยอดที่ยาวคักเลย เรียบงามเลย เอ้ย ปุ่น สุดยอดเลยพี่น้อง งามแฮง นี่ พอได้เหลืออยู่แต่ว่าหมองละ ดอกสองดอก ใหญ่ปลามาอยู่พี่น้อง เที่ยวนี้มันต้นห่างๆต้นบ่ละบ่อันนี้ หยอดหนึ่ง เออ เก็บนี่ก่อน ตรงนี้ก่อน ยังเห็นต้นมันอยู่ บนกันคันมีดอก ฮะ ยังเห็นต้นมันงามอยู่บ่มีบ่
เอามา แต่ รุ่นนี้มันงามเลยไปทีละย่างไปทางหน้า
ได้ล่ะไปยังค่ะ ไปเงานี่บ่
เออตลาดนั่นกุ้งไม้หนึ่งเนอะ ที่เป็นแปลนนี่
โอ้ก็เห็นเดียวเห็นอยู่ แม่นี่บ่ แม่นี่ตัวละ
แม่นบ่
เออ
แม่นก็เอา นี่บ่ต่ำๆนี่บ่
เออนี่ดิ
เออนี่
นี่ว่าตัวจะวาง
อ๋อ
นี่หน่อยก็ หน่อยก็แซ่บบ่เด้
นี่ตะลุม มันบ่จะเห็นตะลุม
นี่นะหน่อยก็โอ้ย เสียบคือกัน
เห็นสูงๆพุ่น
ไป
นี่ พูนพูนกลางบักยาวเลย
ไป
นั่นน่ะ ไปพี่ นั่นดิเห็นเลยบ่ นี่เนี่ย นี่ กลางมันอยู่ ผมที่นู่น ยอดมันให้เลย เอา เก็บเอา โอ้ย รุ่นนี้ของมันสิได้เต็มตาไว้นี่โอ้โห
โอ้ย โอ้ยเนาะ งามแห่งพี่น้อง
พูน
เต็มที่เลยเดี๋ยวนะ อ่อนสวยด้วยเนาะ
เออ ไป
งามอยู่นี่ อวบอวบเลย
ยอดบวบแน่หนู
ตั้งเทียก็เลี้ยวบ่เห็นเนาะ มันเนาะมันอันนี้
เอาบกองมาเนี่ย ตาขย้อน เก็บเอา
หากองมา
โอ้ เห็นบ่
แม่นอยู่ นี่บ่ถึง หามึงเบิ่ง อีกอย่างหนึง อวบเลยตัวนี้ สองยอดอุ้ยงามตัวละ ใช้ยอดหนึ่ง ยอดงามๆเลย นี่สองยอดเลยพี่น้อง เออ เห็นอยู่สองสามยอด พออยู่เดี๋ยวพ่อไปก่อน ไป เอองามเลยจ้ะล่ะ
โอ้ไม่ได้หยอดงามเลย
หาเลี้ยงหมองเก่าเนาะ
โอ้ยอดนี่เด้ยอดนึง
เดี๋ยวหยอดหนึ่ง เห็น
งาม
โอ้หยอดอุดสัวเลย
งามงามสวยๆงาม
เออหยอดมันงามจัง กองมากจังค่ะ มันเสียบตา ใส่ใส่ โอ้นี่บ่
โอ้ยอดงามที่
โอ้เตะอัน จะถอนเสียง
นี่บ่เป็น เดียวเนาะ เห็นบ่
เห็นเนี่ย
ไปล่ะ
เอาเก็บเอาเออนั่นละ หยอดยาวๆเลย
มันจะหยอดในหยอดดอกบานเอ้า
หยอดยาวแล้วมัน ถึงเวลาหยาวเลย เอา
เอามาแล้วบาน
เอาเรียกหมองเก่ากับพ่อได้อยู่ดิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยหยอดนี่กระเด่งเนาะ
เออ
นี่เอาโหลดเก็บเอาโหลด
นี่ล่ะนี่
นี่ตัวนี้ตัวนี้กระเด่งนี่เก็บเอาโหลดนี่ เออเก็บเอาโหลด มันบ่ใหญ่ดอก นี่เอาตัวเทิงมัน
โอ้ย งามๆเลย อวบๆเลยเอาตัวนี้
ที่บ้านนี่ คอยหันก่อน
มาเพิ่ม
ไป
กกน้อยๆนั่นก็ออกดอกงามเนาะ
แม่นนะเฮ้ย
เห็ดเปิดเพื่ออยู่ไปไป โอ้ยหย่อนอุปุเนาะ
เออแม่น
หย่อนนึง
เก็บมาเลยนั่น
มันสูงกัน
เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ พอได้เลยอยู่ พอได้หน่อยก็ได้หลายละเนาะ
หาหนมหากองนี่ละ
อันนี้หยอดนึงแม่นมันน่ะ
นี่ล่ะ
เออแม่นอยู่เอาเดี๋ยวไปยังก่อน
นี่
นี่นี่ตำๆนี่นี่
โอ้นี่
คุณหยอดนึงเออหยอดนึง
เออนั่น นี่ล่ะตำๆนี่
เอาไปเอาผม
โอ้ยดูคนเดียวกายเนาะ
มันตำ ตำๆก็เกิด
นี่ล่ะ
นี่หยอดนี่ก็แม่นน่ะนะ
เออเออเออ
เก็บมา
ตามตัวอยู่
บ่
นี่ดิหยอดหนึ่งโอ้ย
เออนี่หยอดหนึ่ง
โอ้ย
ตำๆหนึ่งเออกำลังเป็นอันนี้
โอ้ย
กำลังสิเกิดใหม่ก็มีพี่น้อง
ตำๆเพียงหัวเข่านี่ก็เกิดบานนี่
โอ้ยขี้ดินแข็งของเก่าก็เกิด อันเพิ่นสิเกิดบาน
เอา สายตา
อ่อนสวยๆเลยเนาะ ฟังมาเบิ่ง เออมันขนาดยาวแฮงแต่บ่รู้ทำนี่เนาะ นี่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 
เห็นบ่
นี่นี่นี่ย้อนนั่งนี่ เออ แซ่บเบิดล่ะพี่น้องหน่อยๆนี่เนี่ย
ออก เหลือแต่สูงๆมาหนึ่ง ผมออกตัวต่ำๆโอ้ย
นี่บ่
คือคนขนาด
มีบ่นั่นยังโอ้ย เออนี่มันก็เก็บเอาตัวนี้แถวนี้ เห็นแต่ขวานมันเก็บ มันไปหามันเก็บแถวนี้ คนเดียวหนึ่งหยอดหนึ่งแม่นบ่นะคุณ คุณ
ก็ โอ้
คนเดียวเดี๋ยวไปเห็นอยู่
เห็นก็ไปเอา เอาล่ะ
นี่เดี๋ยวเขาเก็บอันนี้ เอาเลยสองหยอดตัวนั้น
สองสามเนี่ย
ที่หยอดตัว ห้าหยอดพุ่นดิ เออเก็บเอามันเป็น นี่เด้มันกำลังจะขึ้นอีกเด้นี่พี่น้องนี่ดิ นี่นี่อันนี้สิขึ้นอีก คนนี้หยอดหนึ่ง โอ้ยดอกนี้หน่อย งานนี้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยนี่
นี่ว่านี่มันดอกหน่อยแห้งมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทั้งคู่
ไปไปพุ่น อันนี้เดี๋ยวไปยังเดียวเห็นอยู่
พอตายมาหันคือบ่เห็นเลย
นี่นี่
เออ
มันจะแตก
เดี๋ยวข้างๆนี่
โอ้นี่ โอ้ ร่างกายมาหันบ่เห็น
เขามาเกี่ยวอยู่นี่ละของจะหยอดยังหยอด
ไป ไปทาง
เอาอีก มีรสชาติหวานเด้อพี่น้องขมบ่มี แซ่บหวาน อุ้ยพี่น้องกลางนี่ ปาด ที่ขากเสียคุณ นี่ นะโอ้ยงามแฮง ไปโอ้ยหยอดนี่สิหน่อยเถอะเนาะ เอาหน่อยก็เอาจากพี่น้อง หวานคือเก่าหน่อยก็ได้ หยอดหนึ่งที่สูงคุณ หยอดมือใหญ่ ตรงนี้พี่น้องต้นเตี้ยๆนึงก็เป็นที่ล่ะ เตี้ยอยู่แต่ว่าอายุมันสิหลายนะเอามันสิออกนี่ โอ้ตัวนี้หน่อยก็เป็นมัน มันจะก่อนยังทางไหนบุ อยากย้ายกันหาจ้ะพี่น้อง ของหายากเด้มันแข็งปี ยอดหนึ่งโอ้ย น่ะ อุ้ย ยอดงามแฮง คุณน่ะ แบบงามเลย เฮ้ยแม่คุณ แบบงามเลย เออ เก็บ เออไปทางนั้นละ เก็บผักก่อน คุณพี่น้อง อ่อนสวยๆเลย เดี๋ยวจ้าพี่น้อง นะ เนื้ออวบๆเลย ดิ ยอดนี้บ่ยากปานใด แต่ว่าก็งาม ยอดหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยอดบ่ใหญ่ตอนนี้ เนาะ ยอดหนึ่ง บ่ใหญ่ปานใด เออนี่ดิ โอ้พญาสอนได้สามหยอดสี่หยอด เดี๋ยวเติมกัน ต้นก็หลายผลเนาะบ่ออกดอกเนาะ ไปล่ะพญาพร จะว่าเจ้าเห็น ไป
จักเขาได้งาน
จะว่ามีดอกเดียว
มีดอกเดียว แต่ว่าซองหาอยู่
งาหลายโผดบ่ แต่ว่างานหนึ่งมีดอกเดียว ใส่ โอ้นี่
มีดอกเดียวมาเบื้องต้นที่เราเฮ็ดลาดฟ้าตรงงา ว่าท่านหาเนี่ยครับ
บ่
หาโค้งออกไปหารถ
พอสิฮอดรถแล้วหั่น
นี่รถตรงนี้
แล้วพอเห็นสิฮอดแล้วหั่น จะเอิ้นมาซื่อ
บ่มีหลายอย่างหลายดอก
อุ้ยต้นหลายอยู่เนาะบ่มี
สอง
สองบ่ ไผสอง
นี่
เออหยองงามตัวนี้
อุ้ยตัวเทิงเขางามเลย
สวยเลย
ตัวนี้เขางามบ่
เออ
โอ้ยยาวคักเนาะ
เดี๋ยวงามมีบ่พุ่นเดี๋ยวไปพุ่น ต้นมันตัวนั้น
ที่เขาไปจองมือ
เดี๋ยวพี่น้องต้นมันหลายหลายเลยพุ่น มันเห็นบ่มีอีก โอ้แสงแสง แสงตะเวน หายไปป่าใหม่ละพี่น้อง ขึ้นเขากันบาดนี้ ลองขึ้นเขาเบิ่งกัน ขามันออก เขาลูกข้างหน้าพุ่นละพี่น้องพุ่น พุ่นลูกข้างหน้าพุ่น ยังอ่ะ ฮะ ยัง จอดรถไว้นี่จ้ะพี่น้องแล้วสิพาพี่น้องย่างขึ้นเขาบ้านนี่
เนี่ยดอกกิ่งเนี่ย
ไป พักติ๋วว่าสิปงบ้านนี่
พักกิ่งดอกกิ่งเฮ้
ฝนตกแล้วยังสิปง
ถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ยบ่โอ้
โอ้ยแดดคักเนาะ
ในพระลานลอนโคกโคก
เออในพระลานร้อนกกโศกแล้ว
ใหม่ๆแน่นนับ ฮ้อนเป็นฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
ปุ่นในพระลานร้อนกกโศกพี่น้อง <laughs> แล้วก็ไหมมันโลน พุ่นละ ปุ่นเขาทางนาพุ่นละที่พาพี่น้องขึ้นไปหาเบิ่งผักคนแขน
ฮ้อน โอ้กินข้าวนี่เนาะ กินข้าวเลย
ย่างขึ้นเขาแหละพี่น้อง กำลังพากันย่างขึ้นเขา
เขาตรงกลางเลยละ
มันเคยออกหน้าทั้งเขาก็ได้พี่ไก่ มาหาเบิ่งค้ามันออก สั้นเติบจ้ะพี่น้อง เขาลูกนี่ เขาแล้วพี่น้องเลย ย่างไปก่อน ไอ้กระด่างก็ดอกงามที่แกเอาเนี่ย
โอ้
เอาจะตามเห็นว่าเขาขึ้นมาเขาจะไปเห็น
เห็ดกระด่างเนี่ยนี่บ่แม่นเห็ดกระด่างนี่
มันเหี่ยวแดด
เออมันเหี่ยวแดดมันบ่ทันเฒ่าเลย บ่ทัน
โอ้ย เก็บเอานะใส่กระตา
เอาให้ยายก่อนเก็บเบิ่งบาด
เอาขึ้นมาเขาก็กำลังสอเนาะ
โอ้ย ยอดงามเลยบาด
โอ้ยเนาะ
แม่น กองมาเบิ่งตัวน่ะ
ยังมันมี
นี่อยู่บ่
บ่ใหญ่เลยมาเบิ่งก่อน
เอา มองไหนเพิ่นบ่ออกถึงโอ้ยหาจังไดก็บ่ได้เลย โอ้ยมีอยู่กำลัง
ไป
นั่นเด้
ผมอันไหนมันไหนแล้วมันกระแดง มันกระแดงนี่เนาะ
กระแดงเก่า
เป็นบ่เอา ได้สองยอดจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาทั้ง ขึ้นมาเขานี่ได้สองยอด แต่ว่าต้นมันหลายอยู่มันบ่มีดอก มันบ่ออกดอก นี่พี่นะ นี่จะปลาคนแขนเนี่ยพี่น้องคุณ ฮะ โอ้ย พี่น้อง นี่ละ มาเบิ่งยอดผักของเฮานี่
ผลงานเนาะ
ผลงานหาเก็บผักมื้อนี้
โอ้ย งามคักมื้อนี้ผักเนาะ
งามแฮงพุ้นนะ
เบิ่งไกลๆ เนาะ
อ่อนได้สวยเด้เนาะ
โอ้
ได้กำง่างหนึ่งพี่น้อง
งามงามงาม
ตัวนี้เป็นเห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้างก็ได้ซุปหนึ่งพุ้นเด้น่ะ
แม่น เอ้า กะสิลาพี่ลาน้องเลยเนาะ
แม่น
ใส่กระตา โอ้ นะ อ่อนได้สวยเลยพี่น้อง เอา คลิปนี้กะสิลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณที่หลายจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ